โอ้อยากกินจังเสีย คงคือหลายแท้
เต้เต้ยังเต้ กินยังกินยังนี่
วันนี้ก็คือว่าสิไปกินพุ่น
นี่ไงนี่ไง
เฮ้ยไอชี้มากินยัง
ไส้อั่วจิ๋ว
นี่ที่ไหน
แดงมาว่า
โอ้สิวไหม พูดล่ะ
เอาไปรวมไปก็ได้
ดูสิวนะครับผมทุกคน
สวัสดีครับ เอารถโอเค
ตอนนี้มันก็แห้งแล้วนะครับ รอที่จะ ไปกด ยา รอที่จะไปกดนะครับตอนนี้ ดูสิ น่าเอ็นดูจังเลย สิวน่ารักจังเลย
โอ้ยเจียวน่ารักเตือน
สิวน่ารักจังเลยครับ
อันนี้อะไร
น้องไป
อ๋อ เป็นสูตรป่ะ
สุด
สิวน่ารักจังเลยดูสิ น่ารักน่าเอ็นดูขึ้นมาเยอะๆเลยนะ
ไม่เป็นไรครับเอาแค่นั้นแหละเท่าที่ได้
ซื้ออะไรครับ อ๋ออันนี้คือคุณเต้เขาอยากกินนะครับผมเขาเรียกว่าอะไรพี่
เป็นไงหน้าตา
ไส้วัวจิ๋ว
ไส้อั่ว
อ๋อไส้อั่ว